สวัสดีค่ะ พบกันหลังเกมกับมะนาวเด็กหงส์นะคะ คือวันนี้แบบหมดแรงค่ะ เชียร์เหนื่อยมากลุ้นจนวินาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นต้องขอยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะแชมป์พรีเมียร์ลีกค่ะ ก็ทำได้สำเร็จแล้วนะ ก็คู่ควรอะนะคะ เพราะว่าซิตี้นี่ก็คือสุดจริงสุดมากๆเลย เก่งสุดบอกเลยว่าฤดูกาลหน้าไม่เล่นด้วยแล้วนะ ถ้าจะเก่งขนาดนี้นะคะ เอาเป็นว่าเขาเนี่ยพลาดน้อยกว่าเราลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ดีดีแบบตีคู่ลูคี้กันเลยอะแต่ว่าเราอะไปติดพลาดในช่วงกลางๆฤดูกาลไงใช่ไหมตอนแรกตามมาแบบ สิบสี่ แต้มอะคือเหลือตามอยู่แต้มเดียวคือมันให้ความหวังกันมากๆเลยไงใช่ไหมคะ และเกมในวันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นเกมที่สูสี ทั้งคู่เนี่ยไม่พลาดค่ะลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะวูฟแฮมป์ตันได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะที่เอาชนะวิลล่าไปได้ สาม ประตูต่อสองชนะทั้งคู่แล้วแชมป์จะเป็นของใครล่ะคะ ก็เป็นของซิตี้ค่ะ แต่ในระหว่างการเชียร์นั้นไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนลิเวอร์พูลโดนนำเร็วค่ะ นาทีที่ สาม เท่านั้นค่ะ ก็โดนวูฟไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็สามารถตีเสมอได้จากลูกของซาดิโอมาเน่ค่ะลูกโหจังหวะนั้นคือกรีดหนักมาก หลังจากลิเวอร์พูลเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะคะ แต้มก็ยังเท่าเดิมค่ะ ยังตามซิตี้อยู่ หนึ่ง แต้ม แต่กลับกลายเป็นว่าคู่ของซิตี้แอสตันวิลล่าสามารถนำซิตี้ได้ โอ้โห คือแบบกรี๊ดลั่น อันนี้คือน่าเหลือเชื่อมาก ไม่คิดว่าจะนำ คือจบครึ่งแรกวิลล่านำซิตี้ และจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลสามารถเสมอกับวูฟได้ สกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะมีคะแนนเท่ากันแต่ลูกประตูได้เสียของซิตี้เนี่ยดีกว่า เราก็มีหวังขึ้นมาหน่อยๆละ แต่คิดว่าเออครึ่งหลังอะ่ะก็จะต้องดูมีอะไรแน่ๆ แล้วเปิดครึ่งหลังมาก็กลับกลายเป็นว่าแอสตันวิลล่านำห่างซิตี้ไปเป็น สองศูนย์ oh my god ไม่อยากจะเชื่อ จังหวะนั้นคือเฮแล้วอะแต่ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ ยิงยังไงก็ยิงไม่ได้ค่ะ คือลุ้นหนักมากให้ลิเวอร์พูลได้ยิงนะคะ แต่ก็ยังยิงไม่ได้ และก็กลายเป็นซิตี้ค่ะ โอ้โห ตายแล้ว บ้าไปแล้วถ้าขนาดนี้เอาแชมป์ไปเหอะ ยิง หก นาที สาม ลูกรวดนะคะ พลิกกลับมาชนะวิลล่าได้ สามสอง โดยที่ลิเวอร์พูลค่ะอ่ะ ก็ยิงบ้างนะคะ ก็กลับมาชนะวูฟสามประตูต่อหนึ่ง <laughs> เช่นเดียวกัน แต่ชัยชนะของลิเวอร์พูลค่ะ ก็ไม่ได้ช่วยให้เจ้าตัวเนี่ยได้แชมป์ไปครองนะคะ แชมป์ก็กลายเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คู่ควรที่สุดในฤดูกาลนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ยังภูมิใจในทีมรักทีมนี้นะคะ แล้วเราไปลุยกันต่อ เรายังมีลุ้นกันต่ออีกหนึ่งถ้วยอย่าลืมนะคะ เก็บแรงไว้เชียร์กันกับสถานีต่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก